ยกสองครับ ยกสองยกสอง สูงยาวครับ โอ้มวยเข่าครับ แดงมีแข้งขวาครับเป็นไฟเปิดกระดาน มาดูครับเพชรทักษิณครับเดินแข้งขวา เตี้ยกว่าสั้นกว่าครับแม่ดูครับ ค่ายคุณภาพครับ ค่ายมวยสจลุงวันครับวันนี้มี แชมป์นี่ มีโปรโมเตอร์แป๊ะน้ำแดงครับอาจารย์สาธรคำล่าคุณหน่อยธนานี่ลุ้นครับ นี่พอเดช โอ้โหลงลงล่างครับ แตะแถวแถวหน้าขา ยกสองครับ อ้าวยกสองยกสองครับมาแล้วเสียงเชียร์มาแล้วครับ โอ้โหยกนี้ได้เชียร์นะได้เชียร์นะ อ้าวได้เชียร์ครับ ได้เชียร์ครับนี่ทางขวาเพชรทักษิณ โอ้มีเสียงเชียร์ครับ คู่ที่หกจะเป็นธีรพัฒน์กับน้องโบ๊ทเนี่ยครับ เอ่อเก้ามงคลแจ้งมาหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ เพชรมรกต ครูออสพิบูลรับทราบ ตอนนี้ได้สิทธิ์ กลับคืนมาแล้วเพชรมรกตสิทธิ์ออสพิบูล
มวยมันยุแดงมันได้นะมันได้นาน น้ำเงินมีแผลเดียวคือขาเท่านั้น แต่ว่ามวย
ยกสามครับ มาดูยกสาม โอ้ยหมัดครับ โอ้ดูครับดูครับยกสาม ยกสาม ยกสาม โอ้ดูทีมงานของ สิงห์เจ้าพระยาครับแดงรู้จักจอมพระนะครับน้ำเงินนี่นักเล่นศรีสะเกษครับเพชรทักษิณอ้าวมีลูกทีมครับ แต่มีสกาวเพชรโอ้ยซ้ายครับซ้ายไปทางอ้าว ซ้ายอีกแล้วก็พยายามเจาะขาครับ เจาะไปแถวหน้าขาครับไอ้เจ้าเพชรทักษิณ โอ้บรรยากาศบรรยากาศเริ่มมัน บรรยากาศเริ่มมันครับ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ครับ โอ้ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดนาน ชอบตัวสูงสูงก็เชียร์แดงครับสกาวเพชร ชอบประเภท เตี้ยตั้น มะขามคอเดียวน้ำเงินครับเพชรทักษิณ นี่คืออัดครับนี่ครับหนึ่งสอง มีสอง ของจริงครับของจริงครับที่แรกมาจากไหน กล้าลูกเมืองเพชร แหกปากช่องอบตสามทอง หนึ่งพันสามครับโอ้ มีเจียวเจ้าครับ สนุกสนานเลยครับ ต้อนรับท่านผู้ใหญ่เสือครับ ทีมงานแพทย์พุทธครับผาพรหมมิน วันที่เก้านะลูกชายชกนะ เออลูกชายชกรายการหมวดหมอกครับ ไอ้เจ้าฟ้าใหม่สมเด็จบุญขันนะครับ ทีมงาน ป๋าพุทธทีมงาน แพทย์พรหมินทร์ทิมเพชรครับหนึ่งในคณะกรรมการชมรมมวยไทยลูกหลานนายถนนต้นจังหวัดศรีสะเกษครับ โดยมีท่านทนายธนรินทร์พงเพชรนะครับเป็นประธาน แล้วก็มีเลขาครับสมเด็จบุญขัน นี่พร้อมด้วย ท่านประธานที่ปรึกษาครับดรช้างดรอภิชาวีระศรีครับช่วงนี้ก็มี อนุมัติชิงแชมป์ในหลายรุ่นนะครับ รวม บุญกฐินครับ คู่ต่อไปนี้ก็จะเป็นพระจันทร์ฉายวอเพชรชลจักรกับน้องพลอยนะครับ หลังจากนั้นไปดูเพชรผานสูงกับเก้ามงคลเก้ามงคลแยกมาหมื่นหก คู่ห้า คู่หก ก็จะเป็นพีรพัฒน์กับน้องโบ๊ทครับที่แวบๆครับเทพอยู่ตามแผนแล้วมาแล้ว ทีมงานที่ หมวดชัยอุทุมพร แวบๆน่าจะพร้อมนะครับพีรพัฒน์น้องโบ๊ทคู่หก ส่วนคู่เจ็ดเป็นก้องศักดิ์กับรุ่งเรืองฤทธิ์คู่แปดยุทธการสิงห์ดำคู่เก้าโชกุน ฟ้าสั่งนะครับ อ่าโชกุนกับฟ้าแสงนะครับคู่เก้า ยกสี่ครับ ยกสี่ครับ โอ้โห นี่แหละครับมวยไทยครับไปดูที่รูปร่าง ต้องไปดูที่รูปร่างครับเสียงเชียร์เสียงเชียร์ ยกสี่ครับ โอ้โห ดูครับยกสี่ โอ้ กับดาวเพชรครับชกตามแผน โอ้เอาอีกแล้วครับ ซ้ายมาอีกแล้วครับ กำลังลงแล้วเพชรทักษิณ ล็อกแล้ว ล็อกแล้วครับเพชรทักษิณ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว อ้าวเพชรทักษิณขยับ ขยับเอาโดนครับ โอ้โดน โดนยาวครับนี่ครับ โอ้ทีมงาน สิงห์ทองระยาววันนี้มาเยอะครับจาก อำเภอกันทรสุรินทร์ครับแดงนักมวยศรีสะเกษน้ำเงินครับ โอ้ ผลงานการชกมวยของครูอภิบูลครับ ทีมงานอาจารย์ใหม่ครับก่อนที่จะไปดูรายการใหญ่ยี่สิบสี่ โอ้ โอ้มีสมเด็จครับของ โอ้ พลิกเหลี่ยม เพชรทักษิณมีพลิกเหลี่ยมครับ ยกสี่ครับอ้าวยังไม่โต้ แม่แกเตะจนครบนะครับเพชรทักษิณได้ใจหรือเปล่าครับเพชรทักษิณครับเอาอีกแล้วครับ โอ้ผ่านยกสี่ครับเหลืออีกยกเดียวครับ โอ้นี่นะครับเสน่ห์ของดาวรุ่งศิษย์อาจารย์ไหมครับ ได้ทีมประกบ ระดับมืออาชีพนะครับเสียกล้าเมืองเพชร อบตสาครเสียแขกปากช่อง ครูราชันเพชรแก่น แล้วก็มี ทีมงานครูอภิบูลครับประเภทสองมวยมองมวยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วง เอ่อ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับแล้วก็แก้ถึงยกนี้นะครับ ขยับถีบครับน้องแก้วยอดมาด้วยครับน้องโบ๊ทแก้วยอดมาด้วยครับ วางซ้ายครับเสียงเชียร์ เสียงเชียร์ครับ โอ้ ยกสุดท้ายครับ เอาแล้วครับ วันนี้มีมีเสน่ห์ครับ ผู้ดุยผู้ดุยที่ประชาสัมพันธ์ผู้ดุยผู้ดุย ผู้ดุยที่ประชาสัมพันธ์ครับ อ้าวยกสุดท้าย โอ้บรรยากาศ แต่นี่สาวเพชรสิงห์ก็บรรดาลครับ เพชรทักษิณสอนจรวดในน้ำมันครับ บนเวทีเป็นคู่ที่สามนะครับ เดี๋ยวรอผล ทีมงานน้องโบ๊ทที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับทีมงานน้องโบ๊ทที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ ทีมงานน้องโบ๊ทครับ แล้วก็ประชาสำราญ